ไปหันไปเอาก่อนนั่นมันแก้วให้
นี่เป็นตะแกรงที่เราใช้แล้วนะครับ หลังจากเลิกงานหลังจากเสร็จงานก็ มาทำความสะอาดกันนะครับพ่อค้าใช้เป็นตะแกรงสแตนเลส304อย่างดีเลยนะครับ อย่างดีเลย แนะนำให้ซื้ออย่างดีเลยนะครับ ราคาอาจจะแพงหน่อย แต่ว่าเราซื้อครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ดูแลรักษาได้นาน นะครับ เดี๋ยวผมจะ แนะนำวิธีการล้างเห็นคราบไหมครับเนี่ยคราบล้างออกยากมากเลยนะครับ เนี่ยคราบพวกเนี้ย จะล้างออกยากมากเลยเป็นคราบน้ำตาลคราบนมสดต่างๆนะครับ ที่มันโดนความร้อนมันจะเกาะ เพื่อนๆก็ลองวัดดูนะครับเตาใช้เตาขนาดไหนก็ ลองหาสั่งดูนะสแตนเลส304นะครับ เป็นตะแกรงย่างนะครับสำหรับย่างหมูย่างไก่ย่างปลานะครับ ลองหาเลือกดูนะครับใน แพลตฟอร์ม ตัวนี้ของพ่อค้าจะเป็น กว้าง 40 ยาว 60 นะครับ สำหรับถัง 200 ลิตรผ่าครึ่งนะครับ จะใช้ตัวนี้ 2 ตัวนะครับ จะใช้ตัวนี้ 2 ตัว นี่ครับหาถังอะไรก็ได้นะครับ มาใส่แล้วก็ แช่ลงไปนะครับ ให้มันจมนะครับ ให้ตะแกรงของเราจมน้ำแช่ไว้สัก 1 วันไปเลยนะครับ พ่อค้าจะแช่เอาไว้สัก1 วันนะครับ ตอนเย็นก็จะมาทำการล้างนะครับ ตอนนี้ก็ สามารถไปทำอย่างอื่นได้เลยนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเรามาดูกันนะครับว่า จะล้างออกไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากที่เราแช่ ตะแกรงนะครับ ไว้1 วันนะครับ มาดูกันว่าคราบ ที่เป็นคราบน้ำมันนะครับ จะออกไหม ครับ อันนี้แช่น้ำเปล่านะครับ ไม่ได้แช่น้ำยาเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ นี่ครับ ยังไม่ได้ขัดนะครับ อันนี้เอามือแค่ หลุดลุ่ยออกแล้วนะครับ พ่อค้าแช่ประมาณครึ่งวันนะ ประมาณครึ่งวันนะครับ แช่ทิ้งไว้เลยนะครับ มีถังมีกระมังมีกระแป๋งก็ เปิดน้ำเปล่าแล้วก็แช่ไว้ได้เลยนะครับ จะล้างออกง่ายใช้สกอตไบรท์ช่วยขัดนิดนึง แล้วก็ สไลด์ช่วยขัดนิดนึงก็จะเหมือนสะอาดเหมือนใหม่แล้วครับ ไม่มีคราบ ไหม้ นี่ครับ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้ผ้าสะอาด นะครับ เช็ดนะครับไว้ใช้งานต่อพรุ่งนี้นะครับนี่ สะอาดเหมือนของใหม่เลยนะครับ เงาแวบเลยแนะนำให้ใช้ของดีไปเลยนะครับ ซื้อครั้งเดียวนะครับ ใช้กันยาวๆไปเลยนะครับ เพราะว่าพ่อค้าก็เคยเปลี่ยนหลาย ใช้หลายแบบนะครับ ใช้แบบนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ล้างง่ายนะครับ ข้อดีก็คือเราเพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้า เราใช้ของดีสะอาดนะครับ ไม่มีสนิม ใครมีเทคนิคหรือว่ามีน้ำยา อะไรที่ช่วยล้างตะแกรงนะครับ มีวิธีการที่ช่วยล้างตะแกรงให้สะอาดก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ คอมเมนต์มาแบ่งปันกันนะครับ ขอบคุณนะครับ